เราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว1ตัวมันโตขนาดนั้นเลยเหรอมันมีอะไรที่ได้ขนาดเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันก็คงมีเรื่องอาหาร
เออ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารครับมันมี
อา
premium food
อา
ของ pet ที่เราเลี้ยงพรีเมียม
อา
ที่เราจะจำเป็นแล้วกันนะครับที่ต้องเข้าใจว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงเขาไม่ได้แค่เลี้ยงสัตว์เฝ้าบ้านเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนเฉยๆแล้วสัตว์เลี้ยงเป็นครอบครัวครับ10
อืม ค่ะ อืม
ปีที่ผ่านมาประมาณ74 billion
โอ้
ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ300 billion
โอ้โฮ
คือคำถามคือ10 ปีโต4เท่า
ค่ะ
หรือเราอาจจะพยากรณ์ต่อไปได้อีกหน่อยจาก research บอกว่าอีกภายในไม่เกิน10 ปีก็อาจจะโตได้อีก2เท่า
อา
คำถามคือโตมาขนาดนี้เนี่ยธุรกิจนี้ผมว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจกำลังโตแล้วเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ อืม Pet Parents เลี้ยงสัตว์แทนลูกนะคะหนึ่งในเมกะเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่มองหาโอกาสการลงทุนที่ relate กับเรื่องของการที่เทรนด์การเลี้ยงสัตว์กำลังมาแรงแบบนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจอาหารสัตว์อย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันจะมี Pet Economy ค่ะสิ่งต่างๆนะคะที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังโตอย่างมหาศาลเลยนะคะเมกะเทรนด์นี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้ทีน่าชวนมาคุยกันค่ะกับพี่วีนะคะคุณวีระพล บดีรัตน์ KWELL CIO จากธนาคารกสิกรไทยนั่นเองพี่วีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่เกริ่นไปเลยนะคะพี่วีตอนนี้เนี่ย Pet Parents นะคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องหมาน้องแมวเนี่ยโอ้โหกำลังมาแรงมากนะคะต้องถามพี่วีก่อนเลยว่าตลาดนี้ที่เราบอกว่ามันกำลังโตมหาศาลเนี่ยแล้วจริงๆมันไม่ใช่มีแค่ธุรกิจอาหารสัตว์เนาะมันยังมีอีกเยอะมากคำว่า Pet Economy เนี่ยภาพรวมมันใหญ่ขนาดไหนคะพี่วีคะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งโตในปีนี้นะครับมันน่าจะโตมาหลายปีมากแล้วแต่เราเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเวลามันโตต่อเนื่องมาเรื่อยๆถ้าดูเศรษฐกิจของ
ค่ะ
ในมุมของ Pet Economy แล้วกันนะครับ10
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาประมาณ74 billion
โอ้
ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ300 billion
โอ้โห
คือคำถามคือ10 ปีโต4เท่า
ค่ะ
หรือเราอาจจะพยากรณ์ต่อไปได้อีกหน่อยนะครับว่าจาก research บอกว่าอีกภายในไม่เกิน10 ปีก็อาจจะโตได้อีก2เท่า
อา
คำถามคือโตมาขนาดนี้เนี่ยธุรกิจนี้ผมว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจกำลังโตแล้วเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรากำลังคุยกันในเรื่องที่ผมว่าถ้าคุณผู้ฟังกำลังฟังแล้วก็ดูรายละเอียดของเรื่องนี้อยู่อาจจะสงสัย
ค่ะ อืม
เอ๊ะเราเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว1ตัวมันโตขนาดนั้นเลยเหรอมันมีอะไรที่ได้ขนาดผมว่าอาหารสุนัขอาหารแมวถ้าใครที่เคยเลี้ยงอาจจะเคยเห็นว่าเนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันก็คงมีเรื่องอาหาร
เออ อันนี้ชัดเจนใช่ไหมอืม ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารครับมันมี
อา
premium food
อา
ของ pet ที่เราเลี้ยงดูอยู่ไม่ใช่แค่หมาแค่แมวเท่านั้น premium food แปลว่าอะไรแต่ก่อนเราจะเห็นอาหารแห้ง
อา ค่ะ อืม
มันมีอาหารเปียกนี่พรีเมียมกว่าแห้งนะครับ
ใช่
แล้วก็แพงกว่ามากๆด้วย
ค่ะ
ในเมืองไทยอาจจะไม่เห็นชัดในตลาดสหรัฐอเมริกาจะยิ่งเห็นเรื่องนี้ชัดมากนี่คือ
อา
premium food นี่คุยแค่ food อย่างเดียวนะครับนอกจาก food เรามี accessory
อืม
เราอาจจะนึกไม่ออกว่าเวลาเกิดเทศกาลฮาโลวีน
ค่ะ
เรามีลูกเราซื้อชุดแต่งกายฮาโลวีนเรามีสัตว์เลี้ยงเราก็มีชุดแต่งกายฮาโลวีนครับ
ชุด อา อืม
ผมไม่ได้เลี้ยงสุนัขแบบมี pedigree ดีๆนะครับที่บ้านก็มีเหมือนกันเป็นพันธุ์วัดนาวงนะครับเป็นหมาวัดธรรมดานี่แหละแต่ถามว่าไอ้พันธุ์วัดนาวงของผมเนี่ยผมก็ยังต้องไปเสียสตางค์แพงๆให้กับมันถามว่าสายจูงที่มันทนหน่อยเพราะสุนัขผม
ค่ะอา อ๋อ น่ารักจัง เออ ตัวใหญ่
ค่อนตัวใหญ่แล้วก็ซนมาก
อืมค่ะ
เชือกธรรมดาเอาไม่อยู่ครับผมเปลี่ยนสายจูงไป
อ้าว
3-4 เส้นสุดท้ายเราไปจบที่สายจูงหลัก 2-3 พันบาท
โอ้โฮ
นี่มันคือพรีเมียม
อาค่ะ
ที่เราจะจำเป็นแล้วกันนะครับที่ต้องเข้าใจว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงเขาไม่ได้แค่เลี้ยงสัตว์เฝ้าบ้านเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนเฉยๆแล้ว
อา อืมๆ ค่ะ อืม
สัตว์เลี้ยงเป็นครอบครัวครับ
เข้าใจ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพที่เรากำลังสะท้อนให้เห็นว่า 10 ปีที่ผ่านมาโตมา 4 เท่านะคะ ตอนนี้ 300 กว่า billion นี่คือตลาดของ Pet Economy ทั่วโลกนะคะ
ทั่วโลกครับ
ซึ่งต้องถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบ้านเราเองอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะเพิ่งมาเริ่มเห็นเทรนด์นี้ช
อืมั
ดๆกันเมื่อสัก 4-5 ปีที่ผ่านมา แต่จริงๆแล้วในต่างประเทศเนี่ยเขามีกันมานานแล้วนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราจะ scope down เรามองลงไปเนี่ยว่าแล้วตลาดตรงไหนคือเทรนด์นี้มันไปได้เยอะๆเลยอย่างเมื่อกี้พี่วีก็บอกแล้วว่าในอเมริกาใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเท่าที่เราสัมผัสและเท่าที่เรารับสารมามันอาจจะไม่ใช่แค่อเมริกาแล้วมันเหมือนเป็นเทรนด์ของคนทั้งโลกเลยใช่ไหมคะพี่วี
คือจริงๆใหญ่ที่สุดอยู่ที่อเมริกาจริงๆครับประมาณ
อืมค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของตลาดทั้งหมด
อา อา
ของธุรกิจสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนี่นะครับแต่ถามว่ารองลงมาเป็นยุโรปประมาณ
ค่ะ
29% อีก 22% อยู่ในเอเชียแปซิฟิก
อืม อา
และ under เอเชียแปซิฟิกก็คือจีนคือพี่ใหญ่ที่ตลาดเรื่องธุรกิจแบบนี้กำลังมาจริงๆ
เออ
คำถามคือ รู้ได้ยังไงอันนี้ก่อนประชากรสัตว์เลี้ยงจริงก่อนเข้ารายการคุยคุณที่น่าแซงเด็กเกิดใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช ถูกต้องเลย
แปลว่าอะไรแปลว่าผมไม่อยากจะบอกว่าคนเราเลี้ยงสัตว์เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกหรือแพงกว่าแต่จริงคนเราที่มีลูกน้อยลงต่างหากที่เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนมากๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเงินเลย
ค่ะอืม อืม อืม อืม
มันเป็น ความเข้าใจมันเป็น culture มันเป็นคนรุ่นใหม่ที่มี
อา
mindset ว่าการอยู่คนเดียวการเป็นครอบครัวเดี่ยวมันคือแนวโน้มที่เขาต้องการ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเรามีครอบครัวเดี่ยวแต่เราอยากมีเพื่อนเราทำอย่างไร
อา
เรามีสัตว์เลี้ยงครับเพราะฉะนั้น
อา
ในจีนเราเริ่มเห็นประชากรสัตว์เลี้ยงโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ธุรกิจในจีนเองนะครับยังต้องถามว่าสุนัขกับแมวคุณทีน่าเดาว่าในจีนอะไรโตเร็วอะไรโตมากกว่ากันดีกว่าครับ
โตมากกว่ากันเหรอถ้าให้เดาใช่ไหมน่าจะน้องแมว
จริงน้องแมวโตเหมือนกันหลายในหลาย ๆ ประเทศและตอนนี้น้องแมวโตแซงสุนัขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า โอ้
สุนัขอาจจะโตน้อยลงหน่อยวัน 1%กว่าๆแต่แมวนี่โตวัน
ค่ะ อืม
10%ในช่วงเวลาเดียวกัน ถามว่าเหตุผลคืออะไร คน Gen Z ครับ คน Gen Z นี่แหละ
อืม
คือคนที่ enjoy กับแมวเลี้ยง
ค่ะ
มากกว่าสุนัขเพราะทาสแมวที่เราได้ยินกันคำพวกนี้นะครับ
ใช่
มันคือเทรนด์จริง ๆ และในจีนก็คือสะท้อนเทรนด์นั้นได้ชัดมากๆมันตลาดธุรกิจสัตว์เลี้ยงและ
โอ้ ค่ะ
related กับสัตว์เลี้ยงในจีนจึงเป็นตลาดที่น่าสนใจในช่วงนี้เหมือนกัน
อืม น่าสนใจเพราะสิ่งที่พี่วีบอกเนาะก็คือมันไม่ใช่แค่อเมริกาที่เป็นเจ้าตลาดเดิมอยู่แล้วเขาเทรนด์นี้มาชัดอยู่แล้วรองลงมาคือยุโรปแต่ที่กำลังโตแบบน่าจับตามากๆคือเอเชียแปซิฟิกซึ่งหนึ่งในนั้นช้างใหญ่ๆคือพี่จีนของเรา
อืม ครับ ก็คือจีนอืม
ซึ่งพี่จีนเนี่ยอย่าลืมว่าโหประชากรเขา 1,400 ล้านคนนะคะแล้วเขาก็ยังมีกำลังซื้ออีกมหาศาลถึงแม้คนจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะเศรษฐกิจจีนชะลอลงหรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกว่าด้วยพฤติกรรมของจำนวนผู้บริโภคในจีนเนี่ยที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่แบบโอเคทุกคนต้องสร้างครอบครัวมีลูกตอนนี้หลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงความต้องการก็หันมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแทนลูกมากขึ้นนะคะซึ่งจริงอย่างที่พี่วีบอกเลยว่าโอ้โหคนจีนเนี่ยนะคะเขาแบบเวลาที่เขาเลี้ยงอ่ะเขาก็จัดเต็ม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำว่า pet economy ที่มัน relate มันโอ้โหมันไปกันแบบลึกมากเลยอย่างเงี้ย
ผมว่าคนเลี้ยงสัตว์ทุกคนจะรู้ว่าวันนี้เราไม่ได้เลี้ยงสัตว์ตาม
ค่ะ
objective แบบเก่าแล้วกันบางทีเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้านเลี้ยงแมวไว้จับหนูอันนี้ภาษาแบบโบราณเลยนะครับแบบยุคผมแล้วกัน
อ่า อ่า ใช่ เออ ค่ะ
สมัยนี้คำว่าเลี้ยงเป็นเพื่อน เลี้ยงเป็นลูก
อ่า
มันชัดขนาดไหน มันชัดถึงขนาดที่เราเข้าใจได้ว่า ประชากร สุนัขและแมวเลี้ยงในจีนเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆ200
อ่า
ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะปัจจุบันหรือกำลังจะมากกว่านั้น
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในจีนเท่านั้นที่เราเห็นเป็นเทรนด์เรื่องของตัวเลขที่ชัดเจนว่าประชากรสัตว์เลี้ยงมากกว่าเด็ก0ถึง4ขวบแล้วนะคะโดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยแซงขึ้นมาแล้วชัดเจนมากเลยแต่อีกแกนหนึ่งที่พี่บอกก็คือนอกจากพี่จีนแล้วเนี่ยในเอเชียแปซิฟิกรวมถึงประเทศอื่นๆเนี่ยมองในแกนของ
นะครับ อืม
generation ก็คือ Gen Z นี่แหละ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเห็นเลี้ยงแมวกันแบบจริงจังมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแบบไม่ใช่แค่โอ้โหแค่ต่างประเทศแต่ว่าเทรนด์นี้มันมาบ้านเราแล้ว
อืมน่ะเห็นไหมครับ Gen Z เรากำลังนึกถึงเด็กมัธยมไปจนถึงน้องวัยรุ่น
first jobber หน่อย
first jobber ทั้งหลาย ซึ่งเหมือนกันทั่วโลก
อืม ใช
นะครับ อันนี้คือเหมือนกันทั่วโลกไม่ใช่แค่บ้านเราเท่านั้น
่ แต่ว่าความแปลกที่อยากให้พี่วีลองช่วยวิเคราะห์ต่อนิดนึงว่าโอเคอันแรกเลยเนาะก็คือคนอาจจะเหงาแหละแล้วก็ครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นแต่มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะพี่วีที่ทำให้เทรนด์เนี้ยมันจะเป็นแบบ
อืม
megatrend ต่อไปได้ในระยะยาวข้างหน้าค่ะ
ผมว่าคราวที่แล้วเราคุย healthcare
ใช่
จุดเริ่มต้นของการเติบโตของ healthcare มาจากโควิด
อืม
เรื่องนี้ไม่ต่างกัน ต้องบอกว่าโควิดทำให้เราอยู่บ้าน
อ่า
นะผมยังไม่ได้บอกว่าโควิดไปทำให้เรากังวลเรื่องอื่นนะครับ โควิดทำให้เราอยู่บ้านมากขึ้น
ค่ะ
ในอเมริกาเราสามารถทำงานต่างรัฐ และยังทำงานแบบรีโมทได้
อืม
เยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แปลว่าคนเนี่ยอยู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เดิมเราอาจจะบอกว่าเราอยู่ตัวคนเดียวไปทำงานกลับบ้านนอนได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ อ่า
แต่พอเราอยู่บ้านมากขึ้น เราก็ต้องการอะไรที่มา สร้างความบันเทิงหรือมีเพื่อนอยู่บ้านมากขึ้นอ่ะเหมือนกันทั่วโลก
อา แก้เหงา ค่ะ
ที่กสิกรเองเราก็ไม่ได้ full time เข้าออฟฟิศ
อา
จันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง5โมงเหมือนในอดีตนะครับหลังจากโควิดเราก็มีเทรนด์ของการ
อา
work from anywhere มากขึ้นเช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้คือเทรนด์ที่ 1 เทรนด์เมื่อคนอยู่บ้านมากขึ้น
ค่ะ
เราต้องการเพื่อน ใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนมากขึ้น อันนี้คือเทรนด์ที่ 1 เทรนด์ที่ 2 คงต้องบอกว่า ก็เกี่ยวเนื่องกับโควิดเหมือนกันนะครับ
อืม
หลังจากโควิดเราสนใจสุขภาพกันมากขึ้น เทรนด์นี้ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันด้วยซ้ำเมื่อคนสนใจสุขภาพมากขึ้น เราบริโภคอาหารสะอาดมากขึ้น เรากิน clean มากขึ้น เราบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลง หรือเราไปหาอะไรที่เป็นของทดแทนมามากขึ้น แล้วเราก็เผื่อแผ่ไปยังสัตว์เลี้ยงได้ด้วยไม่รู้มันชอบหรือเปล่าแต่เราชอบนึกออกไหมฮะนี่คือเทรนด์ที่ 2เอาว่าเราคือพวกเดียวกันแล้วกันเพราะเมื่อเรารู้สึกว่ามันดี
อา <laughs> อา เราคิดว่าดีสำหรับเขา ค่ะ ค่ะ
คุณน้องดีด้วย
อา
เราก็พร้อมจ่าย อันนี้คือเทรนด์ที่
อืม
2 เทรนด์ที่ 3 ก็ต้องบอกว่าคนเราอันนี้เราคุยกันแล้วแหละ คนเรามีอายุยืนขึ้น ครอบครัวเล็กลง ทั้งหมดนี้มันเอื้อไปในการที่เราต้องพยายามหาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งมาอยู่เป็นเพื่อน
อืม
ไม่อยากเรียกเป็นเทรนด์ที่4นะครับ เราคุยเรื่องจีนเรื่องอะไรกันมามากเนี่ยต้องบอกว่าในประเทศอย่างจีนอย่างอินเดียอย่างเวียดนาม
ค่ะ อา
เราจะเห็นพวก middle income ที่เติบโตมากขึ้น
อืม
เวลาเราจะเห็นว่าเราอยากเลี้ยงสัตว์ แต่ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์จะไม่เติบโตเลยถ้าคนไม่พร้อมจ่าย
อืม ค่ะ
นี่เรากำลังพูดถึงประเทศแบบจีนที่พร้อมจ่ายได้พอๆกับ US หรือเวียดนามหรืออินเดียที่พร้อมจ่ายได้พอๆกับ
อืม ถูก
US เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจ Pet Economy ผมว่า
อืม
มีความน่าสนใจอยู่ในอีกหลายมิติรวมถึงในอนาคตด้วย
โอ้โหนี่คือฝั่งของตลาดที่เราคุยกันนะคะซึ่งแน่นอนว่า ตลาดเนี้ยมันแฝงไปด้วยโอกาสในมุมของการลงทุนด้วยถ้าเราแบบชื่นชอบแล้วก็มองออกเนาะทีนี้ว่ามันน่าจะเอาไปต่อยอดได้เป็นอย่างดีและอย่างที่พี่วีบอกว่ามันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะเพราะว่าเทรนด์นี้มันไม่ใช่แค่แบบกระแสแฟชั่นแน่นอนเพราะเราเห็นแบบมันเป็นพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปในระยะยาวจริงๆนะคะแต่ทีนี้อีกด้านหนึ่งถ้าเรามาพูดถึงประเทศไทยกันบ้างนะคะจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมีบทบาทมากๆนะ
ครับ ใช่เลยครับ อืม
ใน Pet Economy เนี่ยแหละจริงๆแล้วที่นั่งบอกว่าเรามีโอกาสนะคะได้ไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะคะโรงงานผลิตอาหารสัตว์
อืม
หลายรายที่บอกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยคือเบอร์ต้นๆของโลกเลยเป็นฮับในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงเลยทั้งแบบรับ outsource ให้ประเทศอื่นแล้วก็ส่งออกในแบรนด์ต่างๆด้วย อยากให้พี่วีช่วยมองว่าในบ้านเราเนี่ย ecosystem ของคำว่า Pet Economy กับทั้งเรื่องของ demand ที่กำลังเติบโตในบ้านเราด้วยแล้วก็ฝั่งของ supply ที่เราก็มีความพร้อมด้วยเนี่ยเราจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราพูดถึงอาหารสัตว์ สมมติเรายังไม่พูดถึงผู้ประกอบการในประเทศไทยนะครับ เอาผู้ประกอบการรายใหญ่ของโลกอย่างมาที่เข้ามาในประเทศไทย
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้แค่เอาของมาขายนะครับ
อ่า
มาถ้าเรานึกไม่ออก ถ้าในมุมอาหารสัตว์เราจะนึกถึงพวก
อา
Pedigree เราจะพูดถึง
ใช่
Smart Heart
อืม
สำหรับอาหารสุนัขนี่คืออาหารสัตว์รายใหญ่มากๆของโลกแล้วก็ไม่ได้แค่เอาของมาขายมีการตั้งโรงงานผลิตทรายแมวที่ผลิตอยู่แถวโคราชแถวระยองอันนี้คือโรงงาน
อืม อืม อา ค่ะ
ของมาทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มีการสร้างงานแล้วก็ขายในประเทศอันนี้คือเจ้าใหญ่ของโลกที่เข้ามาจริงในประเทศไทยที่มีกันอยู่แล้วอย่าง CP Betagro อันนี้ชัดเจนเนาะ
อืม อืม ค่ะ
ที่มีการแตกออกมาอย่างเช่นตัว Asian Sea
อา
มีการแตกบริษัทลูกออกมาคำว่าแตกเนี่ยไม่ได้แปลว่าแตกออกมาเพื่อทำเรื่องนี้เฉยๆไม่ได้มาทำแค่ผลิตอาหารสัตว์เฉยๆนะครับแตกออกมาแล้วจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยอย่าง
ค่ะ อืม
Asian Sea นี้มีการแตกเอาตัว AAI เข้ามานะครับอีกบริษัทหนึ่งก็คือ
ค่ะ
TU
อืม
ถามว่า TU แตกอะไรออกมาเดิมก็เป็นธุรกิจอาหารอยู่แล้วมีการแตกเอาบริษัทอย่างตัว
ค่ะ
iTel เข้ามา
อา
ทั้งคู่ครับทั้ง AAI และ iTel เนี่ยผมจะเรียกว่าธุรกิจหลักๆอาจจะอยู่ในพวก
อืม
OEM ผลิตอาหารสัตว์
อืม ค่ะ
ไม่ได้ติดแบรนด์ตัวเอง
อา
สามารถส่งออกขายต่างประเทศได้แต่ถามว่าการเติบโตของ
อืม
คำว่า Pet Economy เนี่ยทำให้เกิดสิ่งนี้ครับและนี่คือกิจกรรมที่ผมว่าสะท้อนชัดมาก
ค่ะ อืม อืม
ในบ้านเราภาพของการแตกบริษัทลูกเข้าจดทะเบียนเพื่อใส่เข้าไปในธุรกิจนี้อย่างเดียวอันนี้ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ
ที่เราเห็นว่าศักยภาพของไทยเนี่ยนะคะไปได้ไกลมากนะคะไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการไทยอย่างเดียวแต่ว่าผู้ประกอบการระดับโลกเขาก็มาตั้งฐานการผลิตที่บ้านเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าย้อนไปดูที่ global player ที่อยู่ใน pet food industry เนี่ยจริงๆนะวันนี้เนี่ยนอกจาก Mars ที่พี่วีบอกว่าใหญ่มากเนี่ยเขาใหญ่ขนาดไหนแล้วเขาแบบมีใครที่เป็นเบอร์ต้นๆของโลกอีกบ้างคะ
เอาจริงอย่างมาอย่าง Nestle นี่คือเบอร์1เบอร์2ในธุรกิจอาหารสัตว์ในอเมริกาเลยนะครับคือถ้าในระดับโลกเนี่ยมาชนะอยู่ละ
ค่ะ อ่า ค่ะ
รายได้ของมาปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 18-20 billion
อืม ค่ะ
ก็คือประมาณ 20,000 ล้าน
อ่า
นะครับซึ่งก็เข้าใจว่ารวมหลายอย่างจริงบริษัทเป็นบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทจดทะเบียนเราจะไปแยกรายได้เขาไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่
อืม อ่า ค่ะ
แต่เฉพาะธุรกิจอาหารสัตว์ของมาเองก็โตประมาณ10
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นถือว่าไม่น้อยเลยถ้าเทียบกับ
ค่ะ
revenue ต่อปีที่ทำได้นะครับยูนิชามนี่คือ
อ่า
top 10 top 10 รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณสัก680
อ่า
billion ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับอันนี้บริษัทญี่ปุ่น
อืม ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นนี่คือสัดส่วนของบริษัทที่เติบโตในกลุ่ม
อา
Pet Food ทั้งหมด
อืมโอ้โฮ
นะครับที่ถือว่าผมว่ามีประเด็นของเรื่องรายได้ที่เติบโตที่น่าสนใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มของผู้เล่นรายสำคัญของตลาดโลกนะคะแต่แน่นอนว่า Pet Economy ที่เราคุยกับพี่วีตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ส่วนของอาหารสัตว์เนาะมันยังมีส่วนอื่นๆที่เป็น Ecosystem สำคัญและได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกจาก Megatrend นี้ด้วยมันมีอะไรอีกบ้างคะพี่วีคะ
เราโยงกลับเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ครับอสังหาก็ได้เราจะเห็นโรงแรมในไทยในต่างประเทศน่าจะเยอะมากแล้วครับ
อา ค่ะ
ไม่ใช่แค่โรงแรมเพื่อเอาไปฝากสุนัขหรือแมวเลี้ยงให้อยู่เวลาเราไม่ว่างกันแล้วกันนะครับโรงแรมที่มนุษย์ไปอยู่นี่แหละแต่ต้อง
อา
friendly กับสัตว์เลี้ยงด้วยในเมืองไทยก็มีคอนโดโรงแรมที่มีลักษณะนี้ห้างสรรพสินค้าที่เอื้อต่อการที่มีสัตว์เลี้ยงไปด้วยกันร้านอาหารถัดมาเราบอกว่า
อืม อืม
โดยเฉพาะในเอเชีย ในจีนก็เติบโตสูงมาก
อา
การที่ธุรกิจสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์เลี้ยง
อืม
และ accessory เติบโต เราจะเจอ e-commerce ที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ เราซื้อของเล็กๆน้อยๆแล้วต้องซื้อบ่อยเนี่ยเราคงไม่ไปช็อปครับ
อืม ค่ะ อา
งั้น e-commerce จะเติบโตขึ้นมาทันทีที่ e-commerce ที่ related อยู่กับธุรกิจสัตว์เลี้ยง ก็จะสามารถเกาะไปกับกระแสนี้ได้ด้วย สุดท้ายคงต้องบอกว่า
อืม
Service Business ทั้งหลายแหละ
ค่ะ
จึงแอบคุยกับคุณทีน่าก่อนเข้ารายการแหละ เราไม่ได้มีแค่เลี้ยงมันและให้อาหารมันนะครับ
ใช่
เรามีลูกเราก็ส่งเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะ
เรามีสัตว์เลี้ยงเราก็ส่งเรียนหนังสือเหมือนกันอ่ะยุคผมส่งไปเรียนกับ
อืม
K9
ค่ะ
ฝึกสุนัขตำรวจ
อืม
จบแล้วได้ประกาศนียบัตรแปลว่าโยนของไปคาบกลับมาได้
<chuckles>
ยุคปัจจุบันไม่ใช่ครับ สุนัขสามารถมีโยคะ
อา
สัตว์เลี้ยงได้
มีนวดสปา
เรามีเทรนเนอร์เฉพาะดูเรื่องโภชนาการ ดูเรื่องการออกกำลังกายเป็นเฉพาะแบบ
ค่ะ
one on one ได้
อา
พวกนี้คือ Service Business ที่จะเติบโตไปพร้อมกับ
อืม
Pet Economy ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องบอกว่านอกเหนือจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงตรงๆแล้วเนี่ยนะคะธุรกิจอื่นๆที่มีการปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์นี้ก็จะได้อานิสงส์ได้ประโยชน์ไปด้วยเนาะแต่ทั้งนี้เนี่ยนี่คือฝั่งของโอกาสค่ะแน่นอนเวลาที่เรามองในมุมของการลงทุนมันก็ต้องมีฝั่งของความเสี่ยงมาด้วยเนาะพี่วีเราเห็นแต่มุมว่าโอ้โหมันเป็นเมกะเทรนด์ทุกอย่างกำลังโตมันจะมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมที่เราจะต้องจับตาว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดขึ้นน่ะเมกะเทรนด์นี้มันอาจจะไม่ได้โตอย่างที่คิดก็ได้นะ
อืม อืม คือต้องบอกว่าลงทุนเราต้องมอง2ด้านเลยนะครับ
ค่ะ
ด้านของ Pet Economy ต้องค่อยๆนึกดีๆก่อน
อืม
ถามว่าความเสี่ยงของ Pet Economy คืออะไร ถามว่ามันโตมาจากอะไรก่อน มันโตมาจากเทรนด์ มันโตมาจากกระแส
อืม
ความเสี่ยงหนึ่งก็เป็นเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าเรานึกถึงว่าถ้าเกิด pandemic อีกสักรอบหนึ่ง เทรนด์นี้ก็มีโอกาสได้รับผลกระทบชัดเจนมากๆนะครับ
อืม
อันที่2คงต้องบอกว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ชัด 100% นะครับ แต่ถามว่าคนพร้อมจ่ายพรีเมียมให้กับสัตว์เลี้ยงเพราะอะไร เพราะเรามีสตางค์
อา
มันถ้าเกิด recession เกิดเศรษฐกิจมัน down ลงมามากๆจริงๆ
อืม อืม
อันนี้ก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะไม่มากนะครับ แต่ผมเชื่อว่าอันนี้ก็จะมีผลกระทบด้วย
เข้าใจ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องระวังเนาะว่ามันอาจจะมีเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ผิดปกติซึ่งช่วงโควิดเราก็เห็นเหมือนกันว่าคนเราก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะเนาะนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะทำให้กำลังซื้อเราหดหายไปแต่ก็อย่าลืมว่าอีกแกนนึงอะเมื่อเขามีความสัมพันธ์แบบไม่ได้แค่เลี้ยงเพื่อไว้ให้เฝ้าบ้านอย่างที่พี่วีบอกเนาะแต่มันมีความแบบความรักนะคะความใส่ใจมากขึ้นอะวิถีในการเปลี่ยน
ครับ
mindset ของการบริโภคกับน้องหมาน้องแมวมันอาจจะไม่ได้ใช่แบบเฮ้ย
มันไม่ใช่ luxury good ครับ
เศรษฐกิจนี่ ถูกต้องมันต้องเป็นอีกแนวหนึ่งแหละถูกไหม
นะครับ คือ sensitivity ของการที่อยากจะลดค่าใช้จ่าย
อืม
part นี้มันอาจจะไม่มากเท่า
ค่ะอันนี้คือสิ่งที่เห็นชัดเลยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วง
นะครับ
3-4 ปีที่ผ่านมานะคะทีนี้แน่นอนว่าพอเราเห็นและเราเห็นทั้งสองข้างคือทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงค่ะพี่วีเราในฐานะที่แบบเราอยากเข้าไป
ครับ
ขี่เทรนด์นี้กับเขาบ้างนะคะ อยากเกาะไปกับกระแสเทรนด์ megatrend เนี้ยไม่ว่าทุกคนตอนนี้จะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนั่งวางอยู่บนตักก็ดูเราไปด้วยนะคะ แล้วก็มองว่าเอ๊ะฉันก็จ่ายกับเธอเยอะเหมือนกันนะฉันก็
ลงทุนดีไหม
<laughs> ใช่ถูกต้องงั้นฉันจะหาอะไรที่มันเป็นโอกาสการลงทุนที่ relate กับสิ่งที่มันกำลังจะเป็น megatrend ตรงนี้กันบ้าง
คือต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับกองทุนรวมมีการ wrap กอง
ค่ะ
แล้วก็หาเทรนด์ที่น่าสนใจแบบนี้เข้ามาผมว่าพอสมควรเลยนะครับที่มาของการมาคุยกับคุณทีน่าวันนี้ต้องบอกว่าผมไม่ได้กำลังจะมาหากอง
อ่ะ
Pet Economy Related แล้วบอกว่าเนี่ยกองนี้มี
อ่า
Pet Economy Only อย่างเดียว
อืม
แต่ต้องบอกว่ากสิกรเองเราพยายามมองกองทุนที่มีการกระจายความเสี่ยง
อืม
กองทุนที่เป็นเทรนด์
ค่ะ
ก็มีการกระจายเทรนด์ลงไปในกองทุนด้วยเช่นเดียวกันระหว่างที่ผมรีวิวไอ้ตัว
อืม
K-HIT ซึ่งเป็นกองทุนที่รวมหลายๆเทรนด์เนี่ยครับ megatrend 10 เทรนด์7เทรนด์ถึง10เทรนด์เข้าไปด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
Pet Economy เป็นหนึ่งในเทรนด์ที่มาแรงมากในช่วงที่ผ่านมาปัจจุบัน
อืม อืม
Pet Economy ไปอยู่ under ที่สิ่งที่เราเรียกว่า Generation Well-being
อื ม
Gen Z เมื่อกี้ที่เราคุยกันเลยครับพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไร
ค่ะ
Pet Economy อยู่ under Gen Z
อ่า
เพราะการที่รีวิวสิ่งนี้ทำให้เราเจอครับว่ามันมีมุมมองที่น่าสนใจของหลายๆเทรนด์และเวลาที่เราเข้าใจเทรนด์นั้นแล้วเราอยากลงทุนเราสามารถเลือกลงทุนแบบนี้ได้
อืม
ที่อยากจะบอกแค่จะบอกว่าถึงแม้ Pet Economy เราจะเข้าใจแต่การที่เลือกเทรนด์ใดเทรนด์หนึ่งแต่เราไม่ได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ เข้าใจ
เราอาจจะเลือกกระจายการลงทุนไปบน megatrend หลายๆเทรนด์ก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ถ้าอย่างนั้นเราเห็นภาพแล้วค่ะพี่วีอยากให้พี่วีช่วยยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าอย่างกองของ K-HIT เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขามีหาโอกาสหรือเห็นโอกาสอะไรจากตัว Pet Economy บ้างคะ
ต้องบอกว่าเวลาเราลงทุนนะครับเราจะลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนในอนาคตยาวๆ
อ่า
ฟู้ดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่อันที่น่าสนใจที่อยากจะยกตัวอย่างในวันนี้อาจจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่อง
อืม
food ครับ Zoetis คือบริษัทยาที่ผลิตยาวัคซีนแล้วก็จะดูแลธุรกิจ
ค่ะ
Medicare ให้กับสัตว์ซึ่งถามว่าการ
อืม
detect อาการเจ็บป่วยของสัตว์ได้ล่วงหน้าเนี่ยนี่คือทั้งหมดของ
อืม
Zoetis ที่ทำและนี่คือหนึ่งในบริษัทที่ทาง
อืม
K-HIT ลงทุน
ค่ะ
แปลว่าอะไรแปลว่า Pet Economy นอกจาก food มันมีอย่างอื่นที่มันเกาะกระแสไปได้และการเกาะกระแสที่มีโอกาสเติบโตสูงก็อาจจะอยู่ในกลุ่มบริษัทเหล่านี้ครับ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่า K-HIT น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยเราอยากลงทุนไปยาวๆกับหลายๆเมกะเทรนด์
หลายๆเทรนด์
อย่างที่ทางทีมของ K-Wealth นะคะที่พี่วีดูแลบอกเลยว่ากสิกรไทยอยากจะให้ทุกคนกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสมแต่ว่าก็ไม่ได้กระจายจนแบบโอ้เยอะไปหมดนะคะแล้วโฟกัสมาให้แล้วอย่างกอง K-HIT เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเมกะเทรนด์ที่น่าสนใจต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Pet Economy ที่ก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่กำลังเติบโตแบบไม่มีใครปฏิเสธได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วใครวันนี้เนี่ยนะคะฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้ยสนใจนะคะเรามากระตุกต่อมคิดให้คนไปแบบดูเรื่องของ Pet Economy แล้ว
เริ่มศึกษาได้
เริ่มศึกษาเลยนะคะ
จะลงทุนตรงก็เลือกบริษัทตรงๆก็ได้ ETF สัตว์เลี้ยงก็มีเพราะฉะนั้นผมว่า
ใช่
มันมีหลาย choice ละกันเราไม่รู้จะศึกษาเองอย่างไรผ่านกองทุนรวม
ค่ะ นะคะซึ่ง K-HIT ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะซึ่งสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ง่ายมากเลยเพราะตอนนี้เข้าใจว่าเราสามารถลงทุนผ่าน K Plus ใช่ไหมคะ
ได้หลายบลจ.
ได้หลายบลจ
แล้วกันนะครับกสิกรก็ได้หรือบลจ.อื่นๆก็ได้แล้วก็เวลาเลือกเนี่ยมันจะมีการ
อืม ค่ะ อา
rank กองทุนที่มี performance ดีหรือ performance เวลาบอก
อา
performance ไม่ดีอาจจะหมายถึงกองที่ติดลบ
ค่ะ
กองติดลบเยอะๆอาจจะหมายถึงเป็นกองที่มีแนวโน้มดีแต่ตอนนี้ราคาถูกก็เป็นไปได้สามารถเลือกได้แบบนี้
อา อืม ต้องบอกเลยว่าทีน่าเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะคะที่ใช้แอป K Plus แทบทุกวันนะคะในการจับจ่ายใช้สอยนะคะแล้วก็มักจะกดเข้าไปดูค่ะในโหมดของลงทุนใช่ไหมคะพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมี
อืม
ranking อย่างที่พี่บอกเลยนะคะเราจะ search เลยก็ได้วันนี้เราได้ข้อมูลมาแล้วลองเข้าไป search ซิว่าไอ้ K-HIT เป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับกองนะคะที่อยู่ในกลุ่มประเภทเดียวกันว่าเป็นอย่างไร
อืม กองอื่นๆ
และถ้าตัดสินใจอยากจะลงทุนระยะยาวไปกับเขา หรือจะ DCA ค่อยๆทำทุกเดือนมันมีฟังก์ชันหลากหลายมากมายเลยนะคะ
อืม ครับ
นี่คือข้อดีของ K-Wealth นะคะที่พร้อมอยู่เคียงข้างทุกคน แล้วก็พร้อมให้ทุกคนเนี่ยได้จับโอกาสการลงทุนดีๆไปพร้อมๆกันนั่นเอง วันนี้เห็นภาพมากๆเลยค่ะพี่วีขอบพระคุณมากสำหรับการอัปเดตความรู้ในเทรนด์นี้เดี๋ยวเทรนด์หน้ามีอะไรน่าสนุกๆทีน่าชวนพี่วีมาคุยกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ได้เลยยินดีเลยครับขอบคุณครับ